ขอบคุณน้องอาร์ตขอบคุณพี่บอย ทีมงานรถ service ของ ลุงวิชัยที่ วันนี้ต้องยอมขึ้นรถ service เพราะว่า หมดแรง หมดแรงก็ แล้วอาการมันตัวเย็นขาเย็น ใครจะเป็น heat stroke ก็เลยต้องพักก่อน แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกอยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งที่ยางรั่วก็เลย มีเพื่อนแล้วนั่งรถ service <laughs> เที่ยงกับ อะไรละ9 นาทีละอีก15 กิโลจะถึง ไร่เกียรตินครชัย สุดท้าย ต้องเหมือนกับว่า story ใหม่เกิดขึ้นกับโตโน่คีโมแห่งบ้านโนนเมา ปั่น ไม่ครบไม่ถึงเส้นชัยหมดแรงซะก่อนต้องนั่งรถ service สุดแล้วอีก15 กิโลเอง อีก15 กิโล เส้นทางสองข้างทางเต็มไปด้วยสวนยาง นะจะหาซื้อน้ำเติมพลัง ตามร้านค้าสองข้างทางไม่มีร้านค้าเลย มีแต่สวนยาง แล้วมันคล้ายๆกันทั้งนั้นเลย พี่ก็งงอยู่ว่า เจ้าของสวนจำสวนตัวเองได้ไงวะ พื้นที่คล้ายๆกัน หลายพื้นที่เลย วัดคลองโค โอ้โห สุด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  เส้นทางมันสวยงาม แต่ว่าเนินเยอะเหลือเกิน โอ้ ลุงวินชัยเนี่ยทำไมโหดไม่ใช่ลุงวินชัยจริงๆยอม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  ตอนที่ลุงไปจัดอยู่ที่ ทับเบิกน้องไปไหม
ไป
ไปใช่ไหมพี่ก็ไปทับเบิกวันที่20
ผมไป
ตุลาที่ผ่านมา
ผมไปขับรถ service นี่แหละ
อ๋อ น่าจะขับรถสวนกับพวกพี่อยู่มั้ง
ผมขับบัส
เพราะพี่เสื้อเขียวอ่ะเนี่ย
ผมปิดท้ายมาด้า
ปั่น นะ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค โอ้โห รู้สึกครั้งนั้นเนี่ยสนุกมากแล้วก็เรี่ยวแรงยังโอเค
บรรยากาศ
เพราะว่าระยะทางมันไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่ามันขึ้นเขา ขึ้นไปทางนาสะอุ้งลงจาก ไปถึงนาสะอุ้งแล้วย้อนขึ้นเขากลับมาอีกทีโอ้โห โหดมากๆแต่ว่าวิวทิวทัศน์สวยมาก นะครั้งนั้นเนี่ยเป็น ครั้งที่ประทับใจสุดๆตอนปล่อยตัวที่โรงเรียนทับเบิกร่วมใจ นะที่ ประทับใจใน เขาเรียกว่าบรรยากาศมากๆเพราะว่า เส้นชัยไอ้จุดสตาร์ทเนี่ยมันหมอกเต็มในโรงเรียนทับเบิกร่วมใจอยู่ใกล้ๆกับวัดป่า ภูทับเบิก นะ คลองโควัดคลองโค โหเจ้าสัววินชัย เจ้าของไร่เกียรตินครชัย เล่นเอา วันนี้โตโน่คีโมแห่งบ้านโนนเหมาต้อง ขึ้นรถ service เลย โหดมากๆโหดมากๆโหดมากๆเส้นทางไปกลับตัวที่เขาชะเมาระยะที่ไปถึงเขาชะเมาก็น่าจะ90 กิโลได้มั้ง 80-90 โลประมาณนั้นนะ วนกลับมายังมีเลี้ยวแรงๆหมดแรงเอา กิโลที่132ก่อนถึงเส้นชัยประมาณ15 กิโลเมตร สุดๆ อ่ะ บางช่วงบางตอนในช่วงที่นั่งรถสวิตก็ประมาณนี้ขอบคุณน้องอาร์ตมากๆนะครับ ไม่ได้นั่งรถเซอร์วิสเนี่ยต้องใช้ดูท่าจะแย่เหมือนกัน <laughs> วันนี้ต้องยอมในรูปแบบของประสบการณ์ของตัวเองครั้งแรก นี่ครับเสบียงที่ใช้เติมพลัง น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโก
ตอนเช้าไม่ค่อยมีค่านะตอนเช้า
นะครับ
<laughs> พอเที่ยงนี่เริ่มมีค่าแล้วเลย
ใช่ เมื่อเช้า
กินกันโอ้
ข้าวต้มกินไม่ทัน
ครับอ๋อกินไม่ทัน
ปล่อยตัวเร็ว ไม่ได้กินข้าวต้มเลย กินแต่กาแฟ กินกาแฟไปแก้วหนึ่ง
พลังงานหมด
กาแฟนี่เขากินมาจากบ้านพี่สำนึกนะ
ครับครับ พลังงานหมด
แม่มันพลังงานมันหมดแล้วก็ ตอนนี้กินอะไรก็อร่อยไปหมดแล้วตอนนี้ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
พอไปตั้งไว้ตอนให้น้ำโอ้พวกเดินกินกัน
แล้วมี อันนี้แหละก็ดัก
หรอกกินได้เลยกินได้เลย
ขออนุญาตนะ
ครับครับ
พี่คนนี้วะ พี่คนนี้ยังใจสู้อ่ะ ปั่นอยู่คนเดียว เหงาเหงา ผมนั่งรถสวิตแล้วไม่เหงาแล้ว ตอนแรกก็นั่งรออยู่จนเหงาเหงา เอาแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เขาลูกเนี้ยโหดอ่ะ
143 กิโลเมตร ไม่หดไม่ใช่วินชัย เขาเลยสไตล์เขา ครับปั่นทับเบิกนี่ก็โอ้โห พวกจูงลุยโคลนกัน แต่เราก็รู้ว่าทางมันเป็นโคลนไม่ไปแล้วไปนาแต่อุ้งลงไป นู่นแหละ นู่น ฝั่งด่านซ้ายไปไหว้พระอยู่ ตรงภูพระนู่นนะ เขาปั่นย้อนกลับมาโอ้โหโหดเหมือนกันแต่วิวสวยมาก ภูทับเบิก ใกล้ละใกล้ถึงแล้ว มันก็มาตอนประมาณนี้ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก แล้วก็ฮอทดอก โอ้โห ค่าสมัคร650ก็คงจะ นี่แหละครับเที่ยงครึ่งถึงแล้วทางเข้าไร่เกียรตินครชัย ก็คงจะคุ้ม มากๆ กับการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมของ เจ้าสัววินชัย โอ้ลุงจัดโหดแล้วกัน ผมมาไม่พร้อมครั้งนี้ หมดแรงข้าวต้มก็ไม่ได้กิน นี่ครับ มันจะคุ้มมากกว่าตอนนี้เหรอปะเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวต้ม กาแฟก็ไม่ได้กิน กินมาจาก บ้านช่างใหญ่สำนึกศรีสมัย แล้ว ได้กินน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ คุ้มแล้วกับค่าสมัคร650 นี่ที่สุดของที่สุด ต้องที่นี่เลย ลุงวินชัยรัตนพรอำนวย เจ้าของไร่เกียรตินครชัยนะครับ เล่นเอาวันนี้ผมหมดเรี่ยวหมดแรงเลย กิโลเมตรที่132ผมต้องนั่งรอรถเซอร์วิสเลย
เขาบอก
ยอมเลย
ที่สุดของเราส่วนเขาก็แค่ขำๆ คอนเซ็ปต์เขาคอนเซ็ปต์
โอ้ ยอมเลยยอมเลย
สุดๆแล้วแต่เขายังขำๆกันอยู่
ขอบคุณคุณลุงขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
คลิปสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วทางเรียบไม่มีแล้ว
มันจะเป็นตำนานไปอีกยาวเลยนะนานเลยนะ
ใช่ครับ
นะ สุดๆสุดๆผมยังจำได้ว่าความประทับใจสุดๆเลยที่ภูทับเบิก
ภูทับเบิก
เมื่อ 20 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา
อ๋อ
โอ้ยหมอก ที่โรงเรียน ทับเบิกร่วมใจ
ทับเบิกร่วมใจ
นะติดกับวัดป่าภูทับเบิกนะ
ใช่
สุดยอดสุดยอดลุง ผมดีใจที่ได้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมของลุงนะครับ วันนี้ประทับใจสุดๆทีมงานรถสวิตทุกคนก็ต้องขอขอบคุณลุงวินชัยแล้วก็ทีมงานรถสวิตรวมทั้งคุณเนื้อทองนะคุณนาย
คุณนาย
ผู้อยู่เบื้องหลังของคุณลุงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะคุณนายนะ
อยู่เบื้องหลังนะแต่เสียงอยู่ข้างหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละ เดี๋ยวไปหาช่างใหญ่กัน โน่น
มันเหลืออีกประมาณ7,000อ่ะ
เออ